ปิดประเทศนี่ไม่ได้แน่นอนครับโลกเราต้องทำงานทำการค้าถ้าคิดว่าประเทศเหมือนบ้านจะไม่ให้ไปมาหาสู่กันเลยไม่มีทางเป็นไปได้ตรงนี้นะครับข้อนี้ข้อที่หนึ่งชัดเจนว่าไม่สามารถทำได้แต่ข้อที่สองก็คือ target lockdown หรือปิดเฉพาะที่ ต้องมามีความรู้ก่อนนะครับว่าการติดเชื้อกับการระบาดแตกต่างกันนะครับติดเชื้อรู้ขึ้นมาเร็วแล้วเราก็จำกัดขอบเขตตรงนั้นได้การระบาดยังไม่ได้เกิดขึ้นธรรมชาติของโรคมันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่ถ้าเรารู้เร็วแล้วเราใช้ช่วงเวลานั้นในการขีดวงจำกัดขอบเขตและเข้าไปจัดการโดยทีมของพื้นที่ทีมของสาธารณสุขร่วมมือร่วมกันคิดจะจัดการได้ ที่สุดแล้วพอติดเชื้อแล้วเกิดการระบาดถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมได้ครับมันเป็นธรรมดาของโรคอันนี้ถ้าระบาดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ได้แค่ไหนเท่านั้นเองครับเมื่อเช้านี้คุยกันว่าต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างไรให้เกิดความมั่นใจว่าตัวเลขของการติดเชื้อต้องไม่ใช่ศูนย์เรายังรับได้ จะต้องมีคณะกรรมการทางด้านวิชาการทางด้านการแพทย์ ไปประชุมปรึกษากันพูดคุยกันว่าเตียงของเรามีอยู่ขนาดนี้หมอเราขนาดนี้พยาบาลขนาดนี้บุคลากรทางการแพทย์ขนาดนี้ถ้าป่วยสักวันละ สามสิบถึงห้าสิบ คนสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยระยะของโรคอยู่ได้ประมาณสักสิบสี่วันถ้าดีขึ้นก็หายก็กลับบ้านไปถ้าหมุนเวียนอย่างเงี้ยเตียงเราจะเต็มหรือไม่เต็มของเราเท่าไหร่จะไหวนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเดินไปได้การควบคุมโรคเกิดขึ้นได้สองอย่างนี้เรากำลังจะทำให้มันมีความสมดุลของทั้งสองอย่าง